ถึงกับงงกันเป็นแถบ เมื่อ TESLA ไม่ได้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มแบรนด์พรีเมียม ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็ขอนอกเรื่องของเทคโนโลยีกันสักหนึ่งเรื่องนะครับ โดยเรื่องนี้สืบเนื่องมาจากเรื่องของเมื่อวานนะครับ เกี่ยวกับกลุ่ม Millennium Group Corporation Asia ที่ได้รับเป็นดีลเลอร์แบรนด์รถยนต์พรีเมียมของจีน 2 แบรนด์ รวมถึงอาจจะได้รับสิทธิ์เป็นดีลเลอร์ในแบรนด์ mainstream ของจีนอีก 1 แบรนด์ ซึ่งเมื่อวานนะครับผมได้อ่านเนื้อข่าวแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรนะครับ แต่ว่าพอไปดูในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าบางกลุ่มนะครับเขาก็เกิดมีการทักท้วงขึ้นมาว่าทำไมแบรนด์ในกลุ่ม mainstream ที่ไม่ใช่แบรนด์จีนหรือว่าญี่ปุ่นหรือว่ายุโรปนะครับ แบรนด์ TESLA ทำไมถึงถูก MGC Asia จัดอยู่ในกลุ่มของแบรนด์ mainstream ไม่ใช่แบรนด์ยานยนต์พรีเมียมหรือว่า Luxury หรือว่า Ultra Luxury ทั้งๆที่รถของ TESLA ก็ถือเป็น Luxury Car ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ บางคนกล่าวว่าแบรนด์ TESLA กลายเป็นแบรนด์ตลาดล่างเลยก็มี หลายคนนะครับอาจจะสงสัยว่าทาง MGC Asia นะครับวางตำแหน่งของ TESLA ผิดหรือไม่ หรือว่าฝ่ายการตลาดของ MGC Asia นะครับมีฝีมือหรือเปล่า ถึงวางตำแหน่งของ TESLA ในตำแหน่งนี้ ในส่วนนี้นะครับส่วนตัวก็คิดว่านานาจิตตังนะครับ ส่วนถามว่าฝ่ายการตลาดของ MGC Asia เก่งหรือไม่นะครับ ส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะเก่งพอสมควรนะครับ เพราะว่าปี 66 ที่ผ่านมาทาง MGC Asia ทำรายได้ทะลุ 6,700 ล้านบาท กำไรถึง 269.8 ล้านบาท ซึ่งโตขึ้นจากปี 65 ถึง 4% ส่วนปี 65 นะครับ ก็ทำกำไรทั้งปีทะลุ 603 ล้านบาท โตถึง 120% ซึ่งการเติบโตต่อเนื่องของ MGC Asia นะครับ ถ้าฝ่ายการตลาดของเขาไม่ดีนะครับ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่ได้ทำกำไรโตต่อเนื่องแบบนี้แน่นอน ส่วนการวางตำแหน่งของแบรนด์ TESLA ให้อยู่ในตำแหน่งของ Mainstream ก็ขออนุญาตหาความหมายของคำว่า Mainstream ก่อนนะครับ ซึ่งช่องนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องแปลถูกๆผิดๆนะฮะ โดยคำว่า Mainstream นะครับ แปลว่ากระแสหลัก ซึ่งถ้านำมาใส่ในเรื่องของยานยนต์นะครับ ก็จะกลายเป็นรถยนต์ที่อยู่ในกระแสหลัก ประสบความสำเร็จในด้านการสร้างยอดขาย รวมถึงการสร้างฐานลูกค้า อย่างเช่นแบรนด์ญี่ปุ่นในกลุ่ม Mainstream นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Mazda Mitsubishi ทาง MGC Asia ก็ได้จัดอยู่ในกลุ่ม Mainstream เช่นกัน ส่วนทาง TESLA นะครับ ส่วนตัวคิดว่าแบรนด์นี้ก็มีเป้าหมายให้ทุกคนใช้รถยนต์แบรนด์นี้เช่นกัน ไม่งั้นคงไม่มีโปรเจกต์ Tesla Redwood ซึ่งเป็นรถเล็กราคาถูกที่จะมาเป็นรุ่นเริ่มต้นในอนาคต ซึ่ง Tesla Redwood นี้นะครับ ก็มีการคาดการณ์ว่า TESLA จะใช้แพลตฟอร์ม Generation ใหม่ด้วย และเทคโนโลยีการผลิต GigaPress ของ TESLA ที่จะเข้ามาช่วยในการผลิตรูปแบบของ Mass Production ที่จะทำให้ Product ของ TESLA นะครับมีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้น และผลิตได้มากยิ่งขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเทคโนโลยี GigaPress นี้นะครับก็เริ่มมีแบรนด์ยานยนต์หลาย ๆ แบรนด์เริ่มใช้ตามแล้ว รวมถึงการส่งพิมพ์เขียวของ TESLA ในเทคโนโลยี 48 โวลต์ เพื่อหวังปฏิวัติโลกอุตสาหกรรมยานยนต์ ก็เป็นหนึ่งในแนวคิดนะครับที่จะทำให้เทคโนโลยีของ TESLA กลายเป็นเทคโนโลยีในกระแสหลักของยานยนต์ยุคถัดไป ในส่วนนี้นะครับผมก็ไปอ่านเจอคอมเมนต์ที่ว่า TESLA นะครับมีรถยนต์พรีเมียมตั้งแต่ Tesla Model 3 แล้วทำไม TESLA ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มแบรนด์พรีเมียมนะครับ ซึ่งถ้ามองจากกราฟของ MGC Asia นะครับ คิดว่าน่าจะเห็นภาพค่อนข้างชัด โดยกลุ่มยานยนต์แบรนด์พรีเมียมขึ้นไปนะครับ เท่าที่เห็นนะครับก็จะเป็นตั้งแต่ Lotus Mercedes-Benz Audi Volvo หรือไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จีนนะครับอย่าง Avatr หรือ Denza รถยนต์ในกลุ่มนี้ขึ้นไปนะครับ เหมือนเขาจะไม่ผลิตรถยนต์ขนาดเล็ก ราคาถูกเพื่อมาเสิร์ฟลูกค้าในกลุ่มเริ่มต้น เหมือนอย่างที่ TESLA กำลังจะเตรียมผลิต Tesla Redwood และกลุ่มแบรนด์พรีเมียมนะครับไม่ได้สนว่ารถยนต์ของเขาแต่ละรุ่น เมื่อผลิตออกมาจำหน่ายแล้วจะตลาดแตกหรือไม่ ซึ่งแบรนด์รถยนต์อื่นๆในกลุ่มของ Mainstream ก็มีรถยนต์ราคาแพงเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Honda นะครับ ก็ยังมี Honda NSX หนึ่งในรถยนต์ราคาแพงที่หลายคนต้องการ รวมถึงรุ่นนี้นะครับ เมื่อเวลาผ่านเลยไป มูลค่ายิ่งเพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่ง Toyota นะครับ ก็ยังมี Toyota Supra นะครับ ที่เป็นหนึ่งในรถยนต์ในตำนานของญี่ปุ่น หรือ MPV ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ นั่นก็คือ Toyota Alphard ซึ่งในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่า Toyota Alphard นี้นะครับ เป็นหนึ่งในรถที่มีความหรูหรา แล้วก็มีความนิยมในกลุ่ม MPV เป็นอย่างมากนะครับ แบรนด์ไหนก็ยังโค่นไม่ลง ซึ่งก็ต้องแยกนะครับว่าตัวแบรนด์เนี่ยมีวิสัยทัศน์อย่างไรนะครับ กับตัว Product ของแบรนด์ที่สร้างออกมาแล้ววางตำแหน่งให้อยู่ในตำแหน่งไหน ซึ่งแต่ละแบรนด์นะครับส่วนตัวก็มองว่ามี Product Premium ด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่า Product นั้นนะครับจะเป็นการสร้างขึ้นมาจากแพลตฟอร์มที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ งานออกแบบดีไซน์รวมถึงเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย วัสดุคุณภาพสูง ในการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในห้องโดยสาร สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เทคโนโลยีการช่วยเหลือการขับขี่รวมถึงชิปเซตประมวลผล ซึ่งก็ไม่ใช่ยานยนต์ทุกแบรนด์นะครับที่จะใช้ชิปเซตประมวลผลของ NVIDIA แต่ชิปเซตประมวลผลที่ติดตั้งในรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆแบรนด์นะครับก็มีข้อดีไม่ต่างกัน ขุมพลังสมรรถนะและความปลอดภัย รวมถึงการสร้างสื่อเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้บริโภค ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้แต่ละแบรนด์นะครับวางตำแหน่งของแบรนด์ตัวเอง เพื่อแข่งขันในตลาดยานยนต์ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมีความคิดที่แตกต่างกันได้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเผื่อจะมีบางประเด็นนะครับที่ผมคิดไม่ถึงนะครับแล้วก็ลองปรับเปลี่ยนความคิดดูใหม่ ซึ่งถ้าหาก MGC Asia นะครับเผยแพร่ตำแหน่งของแบรนด์ยานยนต์แต่ละตำแหน่งแบบนี้ออกสู่สาธารณะแล้ว รายได้หรือผลประกอบการตลอดปีลดลงนะครับ สาเหตุนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุก็เป็นได้ครับ และสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากจะถามเพื่อนๆว่า ถ้าเพื่อนๆนะครับมีกำลังซื้อหรือว่ามีสินทรัพย์ที่สามารถซื้อรถยนต์ในกลุ่มพรีเมียม ตามภาพชาร์ตของ MGC Asia นะครับที่เขา present มา แล้วสมมุติว่าย้าย TESLA นะครับไปอยู่ในกลุ่มของรถยนต์พรีเมียมนะครับเพื่อนๆจะซื้อรถยนต์แบรนด์อื่น ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Lotus Audi Mercedes BMW Volvo Lexus Jeep หรือเพื่อนๆยังจะซื้อรถยนต์จากแบรนด์ TESLA อยู่ครับ ในส่วนนี้นะครับเน้นย้ำว่าแบรนด์ไหนก็ได้นะครับในกลุ่มพรีเมียม สมมุติว่าเพื่อนๆทุกคนซื้อแล้วขนหน้าแข้งไม่ร่วงกันเลยสักนิด หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้